สวัสดีครับ TKGARDEN ครับผมวันนี้นะครับมาเรียกว่าหลังฝนเลยนะครับเพิ่งตกหนักๆไปบ้านใครตกบ้างนะฮะก็วันนี้ก็จะเอาไม้มาแนะนำอีกแล้วครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ผมเนี่ยบอกตรงว่าเพิ่งรู้จักเลยแบบเพิ่งรู้จักเมื่อเมื่อเมื่อวานซืนเลยแล้วก็จะบอกว่าเป็นไม้ที่ มันมันมันไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรนะแต่ว่ามันมันมันได้ใจผมไปเพราะอะไรก็ยังไม่รู้มันแบบคือมันมีความแบบ solid มากแล้วก็แบบ เขาเรียกว่ามันมันธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาคือมัน solid มากแล้วมันแบบ คือมันกินใจผมไปเลยนะแล้วก็ราคาที่ดีมากต้องบอกว่าแบบนี้เลยดีมากแล้วก็ได้ต้นใหญ่ๆแล้วก็แม่คือใครเป็นสายแบบเก็บนอกกระแสหรือว่าเก็บอะไรหายากเก็บสายพันธุ์เนี่ยบอกตรงๆว่ามีไว้เนี่ยไม่เสียหายเลยครับเพราะว่ามันสวยมากนะครับกับวันนี้ก็นะฮะเอาต้นไม้มาแนะนำก็คือเจ้า Homalomena นะครับ expedita นะครับก็นะฮะ Homalomena เนี่ยก็คือได้ยินชื่อกันบ่อยๆอยู่แล้วก็คือตระกูลเสน่ห์จันทร์นะเนาะซึ่งกับเจ้าต้นนี้เขาไม่เรียกเสน่ห์จันทร์นะแต่เขาเรียกว่า ว่านพัดโบกนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราเอาไป search ในเน็ตเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าคำว่าว่านเนี่ยมันเอาไว้ใช้กับตระกูลพวกไม้ใบหรืออะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไป search คำว่าต้นพัดโบกเนี่ยเราจะได้มันก็จะมีเอ่อสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาแต่ว่าก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งเป็นเหมือนไม้นะครับที่เอ่อเรียกว่าต้นพัดโบกเหมือนกันนะครับมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโรติก้าอินซิซ่านะครับแล้วก็เจ้าต้นนั้นเนี่ยมันก็เนี่ยขึ้นรูปให้ดูนะมันก็จะเป็น เอ่อไม้ที่อยู่ในตระกูลลาเมียซีอีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มแบบพวกใบมิ้นท์อะไรแบบนั้นอะซึ่งมันจะไม่ใช่อันเนี้ยเนาะก็คือลองดูดีๆแล้วกันเพราะฉะนั้นผมจะเรียกเขาว่า Homalomena นะครับ expedita นะซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเจ้าต้นนี้นะครับมีความ กินใจผมไปได้หลายอย่างเลยหนึ่งเลยคือเขาเป็นไม้ที่เว็บเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็น ซี อาร์ นะครับหรือ critically endangered นะครับซึ่งก็แปลว่าเขาเนี่ยในธรรมชาตินี่ใกล้สูญพันธุ์มากๆแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นไม้ที่ rare มากๆนะครับ rare มากๆซึ่งไม่รู้ว่าในประเทศไทยนี่ rare หรือเปล่านะแต่ว่าก็ก็ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ดู rare ในธรรมชาติเนาะซึ่งในในที่เขาเก็บมาผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าพอได้คำนี้มาผมก็ได้ใจผมไปหนึ่งแล้วแล้วก็สองคือไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้ที่ native to Borneo นะครับซึ่งแน่นอนนะว่าบอร์เนียวนี่เป็นเกาะที่ มีอะไรสวยๆเยอะแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เจ้าไม้ตัวนี้ก็คือคือผมมองว่าโดกแล้วว่าโดยรวมสวยมากนะฮะแล้วมัน solid มากคือ มันแบบมันโดยรวมคือมันดีมากนะครับต้องบอกว่าดูใบเขานะคือมันจะมีความที่ว่าแบบ ไม่รู้ดิมันจะมีความแบบเป็นสวยๆลายๆนะครับซึ่ง ไม่ธรรมดาจริงๆเราก็จะค่อยๆดูไปทีละใบเนาะอย่างอันเนี้ยก็เห็นเลย นะครับแล้วเรามาดูลองมาดูแบบใต้ใบดีกว่าใต้ใบนี่ของแท้ คือสวยมากใต้ใบนี่เป็นลายเส้นที่ว่าแบบ นะฮะสวยจริงๆนะครับ คือแล้วแต่คนชอบพูดตรงๆนะ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่รู้ทำไมว่าชอบมันเหลือเกินนะ รู้สึกว่า หนึ่งเลยเนี่ยราคาดีแล้วก็สวยคือแบบเยี่ยมมากเกินราคาแบบ เกินราคามากๆนะครับ ซึ่งเจ้า Expedita เนี่ยหรือว่าเจ้าว่านพัดโบกเนี่ยก็มีมีตัวด่างด้วยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปเห็นมาก็ราคาก็ไม่ธรรมดาครับแพงแพงเลยหลักหลักหมื่นนะถ้าเป็นตัวด่าง แต่ว่าถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยถ้าเกิดใครแบบไม่ได้คลั่งไคล้สายด่างเนี่ยแบบผมก็คือเลี้ยงเก็บสายพันธุ์เฉยๆเนี่ยก็แนะนำนะครับตัวเขียวก็สวยมากแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็จากที่ได้ถามคนขายมาเนี่ยก็คือเราสามารถฝึกเลี้ยงในกาบมะพร้าวก็ได้นะครับ แต่เราต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วเราเลี้ยงน้ำมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออให้เราเลี้ยงน้ำไปเลยนะครับ ซึ่ง ก็ดูที่ดูที่ว่าเขาเรียกว่ามันก็ดูโอเคนะครับ เลี้ยงน้ำก็สะดวกดีน้ำก็ลดเฉยๆนะครับ อะไรก็ว่าไปก็คือแบบไม่ได้มีอะไรต้องดูแลเยอะเนาะก็คือไม่ได้ต้องรดน้ำทุกวันเพราะน้ำมันก็มันแล้วแต่ต้นด้วยมันก็แบบถ้าต้นใหญ่ก็ดูดน้ำเร็วอะไรเงี้ยก็เออมันก็ไม่ได้ยากอะไรอะครับ ก็อยากจะบอกว่าต้นนี้ก็เป็นหนึ่งต้นที่ใครสนใจเนี่ยก็สวยครับควรควรรีบไปเก็บ คือต้องบอกว่าเป็นแบบ ไม้อนาคตครับไม้อนาคตคือ จริงๆแล้วต้นนี้มันก็ <laughs> อาจจะเป็นพวกไม้ที่สมัยเก่าเขาเล่นกัน แต่ว่าผมก็ยังมองว่ามันดีอ่ะมันเป็นไม้อนาคตสำหรับผมเพราะมันหนึ่งตอบโจทย์เรื่องราคาและสองคือมันสวย สามคือมันแปลกสี่คือคนไม่ค่อยรู้จักนะเห็นไหมเท่ปะล่ะคือยิ่งกว่าเท่ครับ ต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆกับต้นนี้คือ แม่เป็นใครเก็บเสน่ห์จันทร์ก็ผมแนะนำนะคือ ก็บอกตรงๆว่ามันดีอ่ะมันแบบเห็นประกายดาวอะไรเงี้ยมันก็สวยแต่คือลองดูถ้าเกิดเรามีอันนี้มาเติมคอลเลกชันซะหน่อยอ่ะมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่แบบ fulfill หรอครับคอลเลกชันของเราอ่ะ ผมก็ชอบนะแบบเอามาใส่ในคลังแสงของผมก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยครับ ต้นนี้ต้องยกมือให้เลย ต้องบอกว่าให้ห้าเต็มห้าครับบอกตรงๆต้นนี้ได้ทุกเรื่องเลยตั้งแต่ราคาจนบาบาบาที่พูดไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะฮะมาพูดสั้นๆกับเจ้า Homalomena นะครับ expedita นะครับหรือเจ้าว่านพัดโบกนั่นเอง ก็ไปแล้วครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ทั้ง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า sub นะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่รู้จะบิดแรงไปไหนนะครับ เครื่องแรงแรงนะครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ